นิทานเรื่องเด็กชายที่ชอบอาบน้ำ การครั้งหนึ่งนะ หมู่บ้านเล็กบ้านเล็ก ริมลำธาร มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อต้นน้ำ เขาเป็นเด็กที่ร่าเริงและรักความสะอาดเป็นที่สุด ทุกเช้าเย็น ต้นน้ำจะต้องอาบน้ำจนตัวหอมฟุ้ง ทำให้เพื่อนๆแซวว่าต้นน้ำต้องเป็นลูกปลาหรือเปล่า ถึงชอบอาบน้ำขนาดนี้ แต่ต้นน้ำไม่เคยโกรธ เขายิ้มกว้างแล้วตอบว่า ก็อาบน้ำแล้วสดชื่นนี่นา วันหนึ่ง ขณะที่ต้นน้ำกำลังอาบน้ำที่ลำธาร เขาสังเกตเห็นว่ามีน้ำสีขุ่นไหลลงมา พร้อมกับขยะลอยฟ่อง ต้นน้ำตกใจมาก ทำไมน้ำสกปรกแบบนี้ล่ะ เขารีบวิ่งไปบอกคุณครูและเพื่อนๆในหมู่บ้าน คุณครูอธิบายว่ามีบางคนทิ้งขยะลงน้ำ ถ้าเราไม่ช่วยกันดูแล อีกหน่อยลำธารอาจจะสกปรกจนใช้อาบน้ำไม่ได้เลยนะ ต้นน้ำได้ยินเช่นนั้นก็คิดหนัก เขาไม่อยากให้ลำธารที่เขารักต้องเน่าเสียไป จึงชวนเพื่อนๆมาช่วยกันเก็บขยะและรณรงค์ให้ทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดของน้ำ หลังจากนั้นลำธารกลับมาใสสะอาดอีกครั้ง ทุกคนมีน้ำสะอาดใช้ ต้นน้ำก็ยังคงอาบน้ำอย่างมีความสุข และกลายเป็นฮีโร่ผู้พิทักษ์ลำธารของหมู่บ้าน จบบริบูรณ์